สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับนี่เจ้าหมาตัวนี้ครับเห่าเลยครับ อ้าวนี่ กับหมา Pikachu แข่งกันหน่อยเอา เน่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  อ้าวเน่เน่เอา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 เน่ อ้าวเจ้าฉลามยก อ้าวมีอะไรอีกครับ มีหมู รอ เออ มีหมาม่วงนี้ครับโอ้ตัวนี้เห่าแรงครับโอ้โห โอ้เห่าแรงเห่าแรง หมา Pikachu ขึ้นเนี้ยเอาไปไหนครับไปโอ้วิ่งหนีครับเนี่ย กับอินซีซันซี กับเป็ด เนี่ย กับเจ้าก็อดซิลล่า มีไดโนเสาร์คอยาว เนี่ยช้างมันหมด ไดโนเสาร์ใหญ่ตัวนึงครับ ได้กับไฟไฟ ฝากกดติดตามด้วยครับบ๊ายบาย